สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับลัคนาเมถุนก็เข้ามาฟังกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดค่ะ คนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ เป็น ชาวธาตุลมค่ะ ใครที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ก็ขอให้ฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่ ส่วนคนที่ฟังแล้วใช่ ฟังแล้วโดนก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ถ้าชอบ ถ้าใช่ก็รบกวนช่วย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เอาละ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ชาวเมถุนตัวคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับความรักที่ผ่านมานะคะ ขอไพ่5ใบให้ชาวเมถุนค่ะ 4ไม้เท้า 7ดาบ 10ดาบ The Hangman The Death ความรักของคุณที่ผ่านมาน่ะ คุณเคยได้พบเจอคนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นเหมือนเนื้อคู่ของคุณ คุณอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมา หรือเขาเคยอาจจะผ่านการแต่งงานมานะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรืออะไรก็ตามนั่นแหละ นะคะ มันมีอุปสรรค มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ แล้วคุณกับเขาก็ได้จบปัญหาตรงนั้นไป เพราะอะไรคะ บางทีอะเรื่องราวของคุณสองคนน่ะ มันเป็นเรื่องที่ เป็นพื้นฐานของการมีคู่การมีครอบครัวกันอยู่แล้วอะค่ะ การจบไปในครั้งเนี้ยอาจจะมองว่ามันเหมือนกับ จบสิ้นปัญหากันไป แต่มันก็ยังมีการดูแลกันอยู่ มีการแอบ เอาใจช่วย แอบเจ็บนิดๆ บางทีก็คุณเองก็อยากจะ เหมือนต่างคนก็ต่างดูแลกันนะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มาทำให้คุณกับเขาไปต่อกันไม่ได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูไพ่ขยายของคุณกับเขากัน สำหรับคนที่เคยจบกับ การเป็นคู่การเป็นครอบครัวมาแล้วนะ หรือว่าบางคนน่ะได้ไปเริ่มต้นใหม่กับคู่ คุณก็ยังมีความรู้สึก นะคะ แล้วก็คิดถึง หรือว่านึกถึงเรื่องอดีตเก่าๆ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ขยาย 5 ใบนะ 6 ดาบ ราชินีพระจันทร์ 6ถ้วย Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา เด็กถือดาบนะ ในปัจจุบันน่ะ บางทีตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่เดาใจยากก็ได้ คุณอาจจะมีความคิดที่ เหมือนกับคิดเยอะคิดมาก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ชาวเมถุน อาจจะมีใครเข้ามา ให้ความสัมพันธ์ มาเจอ คืออาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ย มันมีการกลับมาพูดมาคุยกันนะคะ เดิมทีเขาอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ เข้ามาจีบเข้ามาคุย นะคะ เป็นเพื่อนเก่า อาจจะยังไม่ใช่คนรักเก่าก็ได้ คือเป็นคนที่คุ้นเคย เคยรู้จักกันน่ะ มันมาพูดมาคุยกัน หรือมีคน แนะนำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะคะ มันคงเป็นวาสนาเดิมๆแหละ อาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้ที่ทำให้คุณกับเขามาเจอกันในครั้งนี้ หลายคนก็บอกว่ายังไม่มีใครเข้ามา หรือหลายๆคนก็ยังคุยกับคนใหม่ๆอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่มีนิสัยใหม่ หรือเป็นคนใหม่ที่คุณต้องเรียนรู้กันใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ มันมีคนเข้ามาแต่ตอนนี้คุณกำลังคุยกับเขาอยู่เนี่ย ขณะที่คุณคุยกับเขาอยู่ คุณก็ยังไม่ได้วาดฝันไปถึงอนาคตสักเท่าไหร่ คุณยังอยู่กับปัจจุบัน หมายถึงว่าคุณกำลังเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้ว่าเขาเป็นยังไง ถามว่าคุณกลัวเจ็บไหม คุณก็กลัวอยู่นะ ความกลัวที่ เคยทำให้คุณเจ็บปวด คุณก็ยังกลัว แต่ก็ บางทีมันไม่ทำให้คุณต้องหลาบจำอะไรไป ก็คือเหมือนกับ ให้มันดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆอะค่ะ คุณก็ยังไม่รีบร้อนที่จะ แบบเหมือนกับยังไม่รีบร้อนที่จะ คบที่จะคุยกับใคร อย่างจริงจังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตกันดีกว่าว่าตัวคุณน่ะ จะไปต่อกับความรักในครั้งนี้ยังไงนะคะ ขอ5ใบค่ะ The Lover ราชินีถ้วย 10ถ้วย The Hierophant แล้วก็ราชาไม้เท้า มันมีความรัก มีความผูกพันกับเขานะคะ มันเป็นความรักที่เขาหรือว่าคุณน่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เติมเต็มชีวิตเขาหรือเปล่า เขาเข้ามาแวะมาพูดมาคุยกับคุณเขารู้สึกดีกับคุณหรือเปล่านะคะ มันมีการมาพูดมาคุยมาง้อ หรือบางที ตัวคุณก็เหมือนกับ ก็คุยอะค่ะ คุยแบบ คุณจะให้ความรักความเมตตาให้อภัยกับสิ่งที่ เขาเคยทำนะคะ ทำให้คุณเจ็บ หรือใครที่คบกับคนใหม่อะ คุณก็ยังคุยกับเขาด้วยความแบบ ไม่ได้คาดไม่ได้หวังว่า จะให้เขามาเป็นคู่ แต่เป็นการคุยในกัลยาณมิตร นะคะ บางทีบางคนคุณอาจจะได้ไปเจอกันในสถานที่ แบบงานบุญอะไรอย่างเงี้ย มันมีการไปขอพรไหว้พระ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับ ไปอธิษฐานรักไว้นะคะ ว่าขอให้เจอกับคนที่เหมาะสมคนที่ใช่สักทีเถอะ บางทีตัวคุณก็หนักแน่นในความรู้สึกนะคะ ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้เขา 100% บางทีคุณก็รู้อะค่ะว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ แต่คุณก็ยังมีความคิดที่จะแบบกล้าๆกลัวๆในความรักด้วย บางคนเนี่ยก็เริ่มคบกันไปก็ พูดคุยกันอยู่ ยังไม่ได้ให้ใจกันมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าความชัดเจนนะมันต้องใช้เวลาค่ะ คนที่ไม่ให้สถานะคุณหรือคุณยังไม่ให้สถานะใครน่ะ มันเป็นเพราะว่า ประสบการณ์หลายๆครั้งที่เราได้เจอ มันทำให้เราต้องคิดมากกว่าเดิม เมื่อก่อนเราอาจจะใช้อารมณ์ อาจจะใช้ความรู้สึกแบบ เร่าร้อนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไวไฟประมาณนี้นะคะ แต่เมื่อเราเจอปัญหาเยอะๆเนี่ย การที่จะคบกับใคร มันต้องใช้ ความรู้ทั้งหมด ประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้เจอมา ใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะคะ ชาวเมถุน ตัวคุณบางทีอะ คิดว่าถ้าอยู่คนเดียวได้คุณก็อยู่นะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่ชอบทำงาน แล้วคุณก็จะหาเวลาให้ตัวเองไปกับเรื่องส่วนตัวไปซะมากกว่า บางคนก็ไปทุ่มเทในเรื่องการงานมากกว่าความรักด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้ามีโอกาส ใครสักคนได้เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็เปิดรับเขาแต่ ยังไม่ได้ให้ใจสัก100% คุณก็ยังไม่ได้ให้ใจเขามากมายสักเท่าไหร่นะคะ แต่มันมีความรักอยู่ในนั้น มันรัก มันดูแลกัน บางครั้งการดูแลมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ มันยังไม่สมบูรณ์ มันยังไม่มากมาย แต่ ชีวิตคนเราอะค่ะ ความรักบางทีมันก็เป็นเรื่องเสริมให้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างที่ว่า ไม่ให้มันจืดชืดนะคะ คุณอย่าไปคาดหวังกับ คนรักของคุณให้มันมาก เพราะว่าบางทีอะ คนเรามันเปลี่ยนใจกันได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคู่ของชาวเมถุนกันดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ขอไพ่ให้ คู่ของชาวเมถุนดูซิว่า เขาเข้ามาแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณ มันจะตรงใจอย่างที่คุณคาดหวังไว้หรือเปล่านะคะ The Sun Ace of Pentacles 1เหรียญ 5ถ้วย The Hierophant Wheel of Fortune <coughs> เขารู้สึกดีนะ เขาเหมือนกับเข้ามาเพื่อที่จะขอโอกาส เขาเห็นแล้วแหละว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่พิเศษกับเขามากแค่ไหนนะคะ สำหรับคนที่กำลังคุยอยู่กับคนใหม่ หรือคนที่เคยเดินจากคุณไปน่ะ บางทีเขาก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เขาได้ไปเห็นความจริงในชีวิตของเขาแล้ว เขาได้ไปใช้ชีวิตตรงนั้นแล้ว ถ้าเขาจะกลับมาพูดมาคุยกับคุณน่ะ มันเหมือนกับ โชคชะตานำพาเขามาให้นะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาก็ยังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ถ้าเป็นคนใหม่ที่คุณกำลังคุยอยู่อย่างเนี้ย มันเหมือนกับว่าตัวเขาก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าเขามาเจอกับคุณน่ะ มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานำพาเขาเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อที่จะให้เขาได้มีความหวังอีกครั้งนะคะ คุณอาจจะเป็นความหวังของเขาที่เขาเคยผิดหวังจากใครคนอื่นมาน่ะ นะคะ มันมีเป็นความเมตตา เป็นความอ่อนโยนที่เขาได้รับจากคุณ บางทีคุณกับเขาอาจจะไปอธิษฐาน ร่วมกันก็ได้ว่าขอให้คุณได้เจอเนื้อคู่เขาก็คงไปอธิษฐาน หรืออาจจะได้ไปเจอกันในงานบุญงานบุญหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ นะคะ ที่ได้ร่วม เขาเรียกว่าได้ร่วมบุญกันนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆหรือเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาก็ได้ ตรงนี้ก็ตีความไปได้หลายอย่างนะคะ The Hierophant เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของเขา ขอไพ่ขยาย 5 ใบเนาะ The Chariot ราชินีดาบ The Hermit The Judgment 6เหรียญ เขาเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออยู่ห่างไกลคุณก็ได้ เขาอาจจะไปทำงานหรือ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะย้ายถิ่นฐานที่ทำงานต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วเหมือนจะเด็ดขาดมากเลย ถ้าเขาเหมือนกับว่ายังไม่มีใครนะเขาก็เหมือนกับจะรักสันโดษ เขาก็คิดเหมือนคุณเลยค่ะ การที่เขาได้อยู่คนเดียวได้ตรึกตรองความรู้สึก ได้ตรึกตรองกับปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันได้กลับมาคิดอีกครั้งมันได้กลับมาหวนคิดทำให้เขารู้ว่าเขาว่า อะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับเขาสิ่งไหนก็ตามที่มันเคยปกปิดหมกเม็ดไว้คุณจะได้รับข่าวคราวนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่คุณเคยเหมือนกับว่า เคยสงสัยในตัวเขาอ่ะคุณจะได้รับรู้เขาก็เหมือนกันค่ะ เขาจะทำให้คุณได้รู้ทำให้คุณได้เห็นแล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าเขาอ่ะจะเหมาะสมกับคุณมากแค่ไหนเหมือนกับที่ผ่านๆมา เขาพยายามที่จะทำให้ตัวเองนะ เป็นเหมือนกับเขาพยายามที่เรียนรู้ตัวเองแล้วก็เข้าใจตัวเองนะคะเขาอาจจะเคยเป็นโสดเป็นม่ายหรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบ ไปยุ่งกับใครมีโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงได้ยากคุณอาจจะเดาใจเขายากก็ได้คนคนนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของเขาค่ะขอไพ่สรุป5ใบให้ คู่ของชาวเมถุนนะคะว่าเขา อยากจะไปต่อกับความรักของคุณแบบนี้เป็นยังไงกันเป็นในแบบทิศทางไหนเนาะ8ไม้เท้า3ไม้เท้า1ถ้วย1ดาบ แล้วก็8เหรียญ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาอะเป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ หรือว่าไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนที่บอกนั่นแหละเขามีภาระที่เขาจะต้อง ทำมี อาจจะเป็นคนที่ทำมีธุรกิจของตัวเองก็ได้เขาได้มองเห็นโอกาสนะคะโอกาสในครั้งนี้โอกาสอะไร ถ้าเขาเริ่มคุยกับคุณเนี่ยเขาได้ เห็นโอกาส ในการที่ จะพูดจะคุยกับคุณนะคะใครที่อยู่ห่างไกลกันนะบางทีเขาอาจจะ เห็นโอกาสในการที่มีเรื่องราวเข้ามาในชีวิตของเขาสิ่งใดก็ตามถ้าเขาตัดสินใจไปแล้วอ่ะเขาจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดในณตอนนี้เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็พยายามที่จะ ทำงานทำเงินให้ตัวเอง มีความเพียบพร้อมมากกว่านี้นะคะ มันยังต้องการอะไรโปรไฟล์เขาอาจจะสร้างโปรไฟล์ของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับคุณก็ได้ คุณอาจจะมองว่าเขาเปลี่ยนไป จากเดิมๆนะคะ แต่เขาก็อยากจะเปลี่ยนในแบบที่เขาต้องการด้วย บางทีคนที่เขาไปเริ่มต้นทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เขาหาแบบขาดการติดต่อจากคุณไปอ่ะ เขาหายไปนะ บางทีตัวเขาอาจจะไปอัปเดตตัวเองขึ้นมา ให้ดูดีแล้วก็ให้คู่ควรแล้วก็เหมาะสมกับคุณก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของคุณกันดีกว่าว่าคุณจะคิดยังไงกับเขา คุณจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ยังไง ขอไพ่3ใบเนาะ เดี๋ยวขอไพ่ให้กับ ชาวเมถุนว่าสรุปแล้วความรักครั้งนี้ คุณจะไปต่อกันยังไง8เหรียญ 6ดาบ แล้วก็สีไม้เท้า มันเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวคุณเองก็คิดเหมือนกันว่า อาจจะไปทำงาน ไปทำเงิน ไปโฟกัสกับเรื่องการเงินกันก่อน บางคนอาจกำลังอัพหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะกลับเข้าไปเคลียร์ใจกับเขา อะไรที่ยังค้างๆกันอยู่ อะไรที่ยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดกันอยู่ สักวันน่ะ คุณจะกลับเข้าไปแล้วพูดคุยกับเขา ตกลงกับเขาว่า จะไปต่อยังไงกับความรักนะคะ เพราะว่ามันก็มีความเป็นครอบครัวอยู่ มันก็มีการอยากจะอยู่กันแบบเป็นครอบครัว การแต่งงานอยู่นะคะ หรือไม่ก็คนที่คุณคุยอยู่ เขาเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีครอบครัวที่จะต้องดูแลภาระ บางคนที่ว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะมีภาระของลูก ของพ่อแม่เขาที่เขาจะต้องดูแลอยู่ก็ได้นะคะ แต่มันก็อยากจะมีครอบครัวที่สุขสันต์นั่นแหละ เขาก็คิด คุณก็คิดอยู่ตรงนั้นอยู่อย่างนั้น แต่บางทีคุณก็ไม่พร้อม เขาก็ไม่พร้อม มันก็ยังจะต้องหาตรงกลางที่จะให้คุณกับเขาได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ บางคน ทำงานหนักจน ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้คู่ ทำให้คู่ของคุณบางทีเขาก็อาจจะคิด เยอะคิดมากก็ได้ หรือคู่ของคุณทำงานหนักจนบางทีคุณอาจจะ ไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนนะ หรือว่าเขาจะจริงจังกับคุณหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยมันมีความห่างไกล หรือระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันน่ะ บางทีคุณก็ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องเขามากมายนะ คุณก็ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็ มาสรุปให้ชาวเมถุนไปแล้ว ยังไงแล้วนะคะ ชาวเมถุนช่วงนี้ถ้าคุณมี เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะทำงานทำเงินก็ขอให้คุณไปโฟกัสเรื่องตรงนั้นก่อน เพราะว่า ความรักมันไม่ใช่เป็นจุดสำคัญ ส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันเป็นเขาเรียกว่าสีสัน ในการใช้ชีวิตนะคะถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณก็ประคับประคอง balance แล้วก็หันหน้ามาพูดมาคุย ถึงเรื่องราวต่างๆของกันและกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่น่ะ ก็ขอให้ห่างกันไปสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันคลี่คลายอารมณ์คุณเย็นลงคุณก็ค่อยกลับมาเคลียร์กันเพื่อที่จะ ให้มันเคลียร์ใจกันค่ะ ถ้ามันอยู่ได้นะคะ ถ้ามันทนได้ทนไหวคุณก็ทนไปก่อน แต่ถ้าคุณทนไม่ได้ คุณทนไม่ไหว คุณก็ถอยออกมานะคะ ห่างกันสักพักนึงอาจจะทำให้มองเห็นความผิดพลาดของตัวเองมากขึ้น ส่วนมากคนเราถ้าทะเลาะกันน่ะมักจะมองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองนะคะ เราจะไปโฟกัสแต่ความผิดพลาดของคนอื่นนะคะ ชาวเมถุน เอาอย่างนี้ละกันค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ชาวเมถุน ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากมาย ก็ขอให้คุณใช้สติค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีความเปลี่ยนแปลง แม้แต่ใจเราเองอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ ขอให้ชาวเมถุนนะคะ โชคดีในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ